นี่เดี๋ยวแม่บีกับน้องบีมจะช่วยเขาออกไปข้างนอก เนี่ย สงสัยเราต้อง อุ้มเขาออกไป ไปเร็วไป
ไปเร็วเจ้าตัวน้อย
หลับกันอยู่ได้
อยากลองจับว่าตัวมันนิ่มไหม
ดูดิ บีมไปจับตัวนู้น
อะ
บีมจับเลย
จับเลย
อุ้มเลย นี่แม่บีให้น้องบีมอุ้มอุ้มดีๆเดี๋ยวระวังเขาล่น จับ นี่เดี๋ยวเราจะพาพี่น้อง3ตัวนี้ออกไปข้างนอกกันนะครับ บีมไปเรียกมาเร็วติ๊ตี้วิท
ติติติวิทติติติวิท ติติติวิท
นี่ปล่อยมันไว้ตรงนี้ นี่น้องๆเห็น นกไหม แต้วแต่แวด แม่ก็ว่านกมันร้องจากที่ไหนเสียงดังลั่นเลย เขามาทำอะไรกันในสนามบ้าน น้องบีมกันเนี่ย นี่น้องๆแม่บีรู้แล้วว่าทำไมเขาเข้ามาในสนามหญ้าบ้านเราแล้วก็ร้องเสียงดังเลย นี่เขาพาลูกมาด้วย ลูก3ตัวตัวเล็กๆอ่ะ นี่เด็กๆมองเห็นไหมเนี่ยเขาวิ่งอยู่ตรงริมกำแพงอ่ะ เห็นปะ เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย เนี่ย3ตัว เนี่ย ลูกเขา วิ่งกันอยู่เนี่ยตรงกำแพงเนี่ย3ตัวตัวเล็กๆนกแต้วแต่แวด ดูสิ เนี่ย แม่เขาเลยเข้ามา นี่แม่เขานะ ดูสิ แม่บีก็ว่าแล้วเขาเข้ามาในบ้านเราทำไมปกติเขาไม่เคยเข้ามานะ นี่เขาเข้ามาเพราะว่าลูกเขา เข้ามาในบ้านของเรา เขาเป็นห่วงลูกเขาเนี่ยดูสิ เขาร้องใหญ่เลย แม่บีเพิ่งเคยเห็นลูกเขา ตัวเล็กๆน่ารักอ่ะ วิ่งอยู่เนี่ย3ตัวอ๋อ ข้างบนมีกระรอกวิ่งอ๋อ โอ้โอ้ใครมองทันมั้งกระรอกเมื่อกี้วิ่งมาแล้ว แม่เขาพยายามเรียกลูกเขานะ ให้ออกไปข้างนอก แต่ลูกเขายังเด็กอ่ะเขาน่าจะหาทางออกไม่เจอ ออกทางไหนกันดีออกทางไหนกันดีพวกเรา ทำยังไงดีหาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่เจอเราหลงเข้ามาอยู่ในบ้านของบีม ดูสิ สนามหญ้าบ้านบีมกว้างจังเลยขอวิ่งเล่นหน่อยนะ นี่ดู น้องๆดู นี่ โอ้ตัวเล็กมากเลยนะแล้วเราจะบินกันไงลูก นี่แม่บีมาถ่ายเขาใกล้ๆเขานั่งเอฟ ดูสิไป พาไปปะ พาออก เนี่ยดูสิเนี่ยนกแต้วแต้วแวด ตัวเล็กๆที่เลยอ่ะ อีกตัวหนึ่งวิ่งไปไหนละ ตัวหนึ่งอยู่นี่นี่ นี่แอบอยู่ในหลุม แม่บีคงต้องเป็นคนช่วย แล้วเขามากันยังไงอ่ะ นี่อีกตัวหนึ่งมี3ตัว อ่ะ เอานอนหลับจังงั้นน่ะ นอนหลับ แม่เรียกกันแต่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  ดูดิ น้องๆ ทำไงดีอ่ะช่วยเขายังไง พาเขาออกไปยังไงกันดี นี่เดี๋ยวแม่บีกับน้องบีมจะช่วยเขาออกไปข้างนอก เนี่ย สงสัยเราต้อง อุ้มเขาออกไป ไปเร็วไป
ไปเร็วเจ้าตัวน้อย
หลับกันอยู่ได้
อยากลองจับว่าตัวมันนิ่มไหมอะ
นี่ดูดิ มีไม่จับตัวนู้น นี่แม่บีช่วยเขาออกไปจากรั้วเราเพราะว่าที่แม่บีสังเกตเขามาอยู่พักหนึ่งก็คือพ่อกับแม่เขาเนี่ยพยายามเดินเรียก เขาให้เขาเดินตามออกไปข้างนอกแต่เขาก็ยังไม่ยอมเดินตาม นี่อีกตัวลูก นี่เขามี3ตัว3ตัวพี่น้อง เห็นปะ เนี่ย บีมจับเลย
จับเลย
อุ้มเลย นี่แม่บีให้น้องบีมอุ้มดีๆอย่าระวังเขาล่น จับ นี่เดี๋ยวเราจะพาพี่น้อง3ตัวนี้ออกไปข้างนอกกันนะครับไป
ว่าแต่แบบเดี๋ยวก็พัดหลงกับครอบครัวหรอก
ติ้วติ้วติ้ว ติ้ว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 วิทติ้ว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 วิทติ้ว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 วิทมาเร็ว
มาเร็วมารับลูก
ติ้ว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 วิทติ้วติ้วติ้ววิท ติ้ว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 วิทมา ติ้ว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 วิทติ้ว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 วิท มา
นี่เป็นการช่วยเหลือนกเหรอ
ใช่ เราพาเขาไปหาที่อยู่ บีมไปเรียกมาเร็วติติติวิท
ติติติวิทติติติวิท ติติติวิท
นี่ปล่อยมันไว้ตรงนี้3 ตัว
หลับให้สบาย มาแล้วมา
มา
ติติติวิท
ไป นี่แม่เขาบินมาแล้ว สรุปแม่บีต้องเอาเขากลับมาไว้ในสนามหญ้าบ้านเราเหมือนเดิมแล้วก็ให้เขาเดินตามแม่เขา เพราะไม่งั้นแม่เขาหาไม่เจอ พอแม่บีลองเอาเขาไปปล่อยไว้ที่สนามหญ้าหน้าหมู่บ้าน เขาก็ แม่เขาก็ไม่บินตามไป แม่บีก็เลยต้องเอามาปล่อยให้เขาเดินตามแม่เขาไปกันเองเขาเดินตามแม่เขาไปแล้วตัวหนึ่ง เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ออกแล้วจะออกนอกรั้วกันแล้ว
นี่ตอนนี้นกกระแตแต้แวดไม่อยู่แล้วนะครับ เสียงเงียบไปแล้ว คาดว่าน่าจะพาลูกออกไป เนี่ยเดินไปตรงเนี้ยพอได้ยินเสียงอยู่แถวนู้น เนี่ยตรงนู้นแน่เลยเนี่ย เนี่ยบินมาเนี่ย โอ้นี่สองตัวพ่อแม่ อ๋ออยู่แปลงนี้แน่เลยอะ ดีแล้วที่ออกมาข้างนอกเพราะบ้านป้าบาสมีหมาด้วย เขาร้องอย่างนี้เขาร้องให้ลูกเขาแบบแอบนะ ไม่ให้เคลื่อนไหว ต้องพามาอยู่แถวนี้แน่ หาไม่เจอหายากถ้าลูกเขาอยู่นิ่งๆอ่ะมันมอบมิดเลย